ติดอะไรวะ รถติดนะครับออกจากทางด่วนลาดกระบังมา ยาวนะครับ ยาวเฟื้อยเลยครับตอนนี้ถึงไหนถึงกันนะครับตอนนี้ ผมใจคนกลับบ้านสงกรานต์นะครับนี่
กลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้
ตอนนี้รถไม่ติด
อืมบ้า
โอ้โหนี่ถึงสะพานนู้นอ่ะคลองอะไรเนี่ยคลอง อันนี้คลองห้าหรือคลองไหนเนี่ย คลองสี่ไปถึงบ้านนายปูเลยนะคลองสี่ตรงนี้ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้รถจะติด เขาซ่อมทาง
ทำได้ไงทางด่วน
ซ่อมมันคืนนะ ติดมากนะครับซ้ายวิ่งได้ออกซ้ายออกซ้าย พอๆกันนะครับพอๆกัน อ้าวพอมาทางนี้แม่งฝั่งนู้นวิ่งได้ อีลอนมาร์กนี่รถไฟฟ้าเยอะจริงมั้ย ชั่งน้ำหนักนะครับตอนนี้รถติดมากเลยนะครับตอนนี้ อือหือออกจากทางด่วนลาดกระบังแป๊บเดียวแม่งติดยาวขนาดยาวเฟื้อย อือหือวิ่งไม่ได้เลย วิ่งไม่ได้เลยวันนี้
เสื้อจักรแลขาดฝั่งโน้นเดินเดี๋ยวทำผ้าคีริ้วได้
ติดเป็นติดติดจริงๆนะครับตอนนี้เป็นหกเลนแล้วนะครับหกเลนแล้วนะครับจากห้านะครับ อือหืออ่วมอรไทยเลยนะครับ ฐานะจา อ่วมอรไทย โอ้โหติดมาโคตรโคตรเลยวันนี้ ติด ติดจริงๆติดจริงๆ อืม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  แม่งรถจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นมีแต่โตโยต้าอย่างนั้นเลย ยี่ห้ออื่นไม่มีนะ มีโตโยต้าโตโยต้าโตโยต้าต้า โอ้โหโตโยต้าหนึ่งสอง สามสี่ห้า หลังคาสูงสูงยี่ห้อแล้ว หลังคาสูงสูงก็ตัวหก เจ็ด โอ้โห มันอ่วมวรไทยเลยนะครับวันนี้ ราชกระบังนะครับวันนี้ อ่วมอรไทยจริงๆเลยนะครับวันนี้ อ่วมอรไทยฐานะจาโล มา สราจากนาราทุ่ง นางซอบไหลเลียงเลียงกายกุกกุก
อ้าวไอ้นี่มันเสียชีวิต ไอ้เอ๋อ่ะอ้าวมันเสียได้ไงอ่ะ
อ๋อมันเป็นลมนะ
โหยตู่อ่ะเหรอ
มันไปแข่งรถที่บุรีรัมย์แดดร้อนเดินไปเส้นเลือดในสมองตีบ
เอ๋เสียชีวิตแล้วหลังหมดสติด้วยอาการ อาการอะไรฮิส ฮิ โต ฮิโตอะไรอ่ะ
โอโลซิส
อาการฮิสโตริกโตลกอะไรภาษาอะไรมันเป็นภาษาไทยเนี่ยแหละ ฮิส ฮิสโตเลย ขณะซ้อมแข่งรถ แล้วจะดูข่าวตอนไหนมันตายวันนี้เหรอ
แดดมันร้อนนะ มันไปฝึกซ้อมรถที่บุรีรัมย์ มันชอบแข่งรถนะ
ยังไม่แก่เลยตายนะ อากาศร้อนแต่จริงอากาศร้อนมากถ้าใครอยู่ข้างนอกนะอัน
อ๋อมัน
โห
ไอคนนี้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
อากาศมันร้อนมากเลยนะ ตายตอนกลางคืนเนาะ
โอ้มันตายตั้งแต่ว่ามันอยู่ในหามส่งแล้ว ตายตั้งแต่หามออกมาจากนั้นตายอยู่ตั้งแต่อยู่ในสนามแล้วพากันเอาเครื่องนั้นไปยัดเข้า
แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจสิ
พวกนั้นมันปั๊มเป็นอยู่แล้วล่ะแต่คนมันถึงที่ตาย โอ้โหเหมือนไป เหมือนไปสงกรานต์เนอะ ครับตอนนี้ก็กลับบ้านสงกรานต์นะครับก็รถติดมากครับ
ไอ้นี่ก็ถ่ายพี่ตายชื่ออะไรวะไอ้อะไรนะ ถนอมเหรอ แต่ละคนไม่แก่เลยนะเนี่ยตายละ ชื่ออะไรนะที่พวก สามโทนนะไหม
อ๋อถนอมมันเป็นโรค
นั่นเป็นมะเร็งตับ
มันขนาดมันรวยมันไปมันร่างกายเล่นออกกำลังกายขนาดนั้นยังตายนะเอ๋ชนสวัสดิ์
มันระบบข้างในไม่เกี่ยวหรอก มันร้อน
แล้วก็มี
มันช็อกเหรอ
มีอีกคนหนึ่งนะหิวน้ำ ขับรถไปส่งของหรืออะไรนี่แหละบอกว่าเมียไปเอาน้ำมาให้เมียเดินมายังไม่ถึงชักเหี่ยวๆตายเมื่อวานมันแดดร้อนมาก อยู่กลางทุ่งอ่ะ
อืม
ที่เป็นข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
แล้วเจ้าก็นะชอบเดินเนี่ยเดินไปถึงบ้านมันก็ไปอยู่กับแดดกับลมเนี่ยไอ้แดดทั้งนั้นน่ะนะแดดร้อนนู้ อยู่กับแดดนี่ไม่ไหวนะน็อกได้นั่นน่ะ แดดร้อนขนาดนี้ไปเดินอยู่ได้ยังไง เออแล้วคนที่เขาทำงานกลางแดดน่ะพวก
โอ
กรร้มกรเนาะ
พวกนั้นมันทำอยู่ทุกวันไอ้นี่มันคนรวยมันจะได้ไปนานๆมันได้ตากแดดครั้งหนึ่ง
ทำแต่ว่าแดดมันแรงไง
โอ้ก็จะได้ตากแดดครั้งหนึ่งก็มาแข่งรถนี่แหละก็ตากแดด
อืมอุณหภูมิร่างกายมันรับไม่ได้
เออธรรมดาอยู่แต่ในห้องแอร์ไง แล้ว นานๆเขาจะได้ตากแดดพวกนั้นนะ โอ้โหมันจะติดไปถึงไหนวะนี่ ออกด่านบางปะกงเลยหรือไงวะ ยิ่งกว่ากลับบ้านสงกรานต์
ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อถึงเวลาทุกคนต้องไป